ก็จะมา แต่งหน้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทารองพื้นกันก่อนเลยนะคะ รองพื้นชูเราจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ป้ายนิดนึงค่ะก็ จุดตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ด้วยค่ะ ลูบเลยลูบทุกคนตรงนี้ นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาทาแป้งสีขาวทาไปเลยมันจะได้แข็งแรงไม่นิ่มเอ้ยให้มันนิ่มนะ มันไม่นิ่ม มันนิ่มมากแต่ไม่นิ่มนิดนึง ต้องถ้าเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันนิ่มมากๆต้องทามันเยอะๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะมา กัน นะคะ ทาคิตตี้กันก่อนเริ่มจาก อ่อนก่อนนะ เราจะใช้รุ่นอามิสค่ะ ใช้รุ่นมิสคอร์ให้ดูใกล้ๆมิสคอร์ ดูมิสคอร์นะคะ มิสคอร์มิสคอร์อยู่นี่ มิสคอร์นะคะ นี่มิสคอร์ มิสคอร์หายไปไหนกันลูก มิสคอร์ มิสคอร์ตรงนี้ แล้วก็มิสคอร์นะคะ ก็เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาปัดสีเข้มเข้ม เข้มเวอร์แต่ไม่ใช่สีเดียวกันนะ เลย แม่ตามใจสีเหลือง ไม่ใช่ อ๋อแม่รู้แล้วหนูแอบขโมยของแม่มา ฉันก็ทำคืนแม่ เอาก็ได้ แม่ให้หนู เปิดเล่นนะมันมีแสง มันมีแสงอ่ะ มันมีแสงอ่ะ มันมีแสงอ่ะเนี่ย นี่
ฉันจะเปิดประตูกับเธอลูก
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ ทานี้กัน โอ้ อันนี้สองอันนี้เราจะใช้ผสมกันนะคะ ตรงนี้ใส่ผสมกัน ส่วนนี้ใช้ ส่วนนี้จะใช้นิ้วแต้มก็ใช้นิ้วแต้ม นิ้วแต้มสองสีนี้ก็นิ้วแต้มสองสีนี้ แต้มมันที่เต็มนะ
มือดีเลยอะ ดี
โอเคก็ตรงนี้จุดจุดตาตาตา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าใครตามเหมือนหมีแพนด้าก็สามารถทาได้เลยนะคะ แล้วแต่พี่หนูทาได้ แต่มันต้อง เก็บ การ์ดนะคะ
เดี๋ยวอ้อยต้องไปพบนายสีตังก่อนนะคะนายเรียกค่ะ เราต้องรีบกลับมา
ตอนนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ ซุปเปอร์ฮีโร่ ซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ ซุปเปอร์ฮีโร่
สีตรังแอบไปเกะกะกับพอเหรอ หน่อยเนี่ย นางร้ายสีตรัง ไม่รู้จักนางเอกเจนจิราอย่างฉันซะละ
เสร็จเรียบร้อยเขียนคิ้วแล้วค่อยมา อุ้ยไม่มาละเดี๋ยวเขียนคิ้วเร็วๆ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเร็วๆมาก
ส่วนเราก็ต้องรออีกยาว
อ้าวเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก ปวดท้องเหรอ
เดี๋ยว บ๊ายบาย